ที่มา ของพี่บ่าวลาวนะครับทำไปอย่างนี้วะ เออต่อเดียวไปไปต้องไปกล้วยเปียกต่อเดียวเดิน มาตีง่ายก็นะครับ
จังจี้มันจังจริงนะ
เดินได้ ล่วงนะครับ ข้าวขึ้นมาครับผม นี่ครับผม ดูครับรังย้อยนะครับ รังย้อยรัง นายพรานครับนายพราน เรื่องนี้กินสุดยอดครับเรื่องกินผึ้งนะครับ
นั่นในเรื่องร้อยนี่
ลองดู ผมเดินทางกันแล้วครับเพื่อนๆ ตามไปตีผึ้งให้ ที่มาของพี่บ่าวลาวนะครับ นี่เจ้าว่าเจอไว้ได้วันเลยนะครับต้องรัง ที่คุณลงดอกมาแล้วครับไม่รู้ได้จับไหมตัวเดียว คนเดิมจะตกแล้วครับมันพุ่มตรงนี้ตีสังนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยพึ่งกันก่อนเดี๋ยวกี้เราไปตามถนนนี้นะครับเข้าไปไม่ไกลนะครับเพื่อนๆ นี่ครับนายพรานครับผม พรานมาก่อนแล้ว ทำไปอย่างนี้วะ ทำไปอย่างนี้วะ เออต่อเดียวไปไปต้องไปกล้วยเปียกต่อเดียว นี่ครับเพื่อนๆอยู่ในป่ายางนะครับพี่ใจว่า ผมครับ เดิน มาตีให้ก็นะครับเดินใต้ตีให้เปื่อนนะครับปีนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาไปห้านะครับ แต่มีก็ มีน้องปังมาชวนไปห้าบางที่นะครับ น้องคุณน้องนะครับกับการจอมไปรวมทิปด้วยครับบางที่ เดี๋ยวไปเลยอย่างนี้ก่อนอยู่ต่ำนะครับเพื่อนๆลงล่วง ครับจากของพึ่ง ในพลานเดินมาก่อนแล้ว อยู่จุ้งจังจ้าจ้านะจ้าไม้ตรงจุ้งไป
เดี๋ยวผมจ้างมาพี่เลยนี่นะ เว้ยเดี๋ยวนี้เต้าอยู่ตอนเล็ก นี่
อง
โอ้ จะยีดอ่ะ
รังงามนะ
มาเลยไม่ต้องขึ้นขึ้นเลยวะ
วันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว
เออ
เออ
เข้าไปเลยแต่คนคนนะ
เดี๋ยวข้ามไปเลยก่อนข้ามไปเลยก่อน
เออไปเลยเดี๋ยวจังจี้มันจังจี้กันนะ
ส่วนยางครับเพื่อน ลองเกว่าไป ลองไปว่าเนาะ
ฮะ
อืม
จะเย็ดเลยนะอืม ถูกอ่ะ
เอือเจือนะ
ตั้มเร็วเลยที่วันเดือดเอาเดือดเลือดอะไรกันตรงเดือดเลยนะ รอมหลังนู้น
คะแนนครับคะแนน
อืม ไปชวนงูเร็วตั้มเลย
จุ่ม โนนครับเพื่อนๆสวยครับผมรังใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวทำกบลุยกันนะครับ เลยต้องตำกับรังใหญ่ลาวเลย วัน น้ำมุ่งเนี่ย ลุยเลย ลุยลุย ลุยลุยครับผม โอ้ ไม่มาครับผม ฟันเลย นี่ครับผมสุดฟันแล้ว นี่ครับผม ล่วงแล้วครับ ดำนิดนึง โอเค อืม เอาขึ้นกันเลยครับผม ง่ายครับ เม็ดวายครับนี้เราจะเม็ดซี่นะครับคือเม็ดถึงเลย โอ้ มองเห็นควันวนานะครับ อืม ข้าวช่วยมาครับผม ขึ้นไปตึ้งครับ ได้นะครับเป็นว่ามันขึ้นมามันรกนะครับ มันดูว่าน้ำครับผม อืม น้ำสวยครับผม หนึ่งครับผม อืม ง่ายมากนะครับตรงนี้ ตีสิบสองสิบสองนาทีนะครับเพื่อนๆ ขอตรวจสอบดูตัดหน้าจอแป๊บนึงนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม นี่ครับผม ดูครับรังย้อยนะครับ รังย้อยรังสวยว่าน้ำก็สวยนะครับ ตาจับๆเลยครับเพื่อนๆล่วงนะครับ ว้าวยอดครับผมเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งนะครับ โอ้โหจับๆเลยครับผม อืมสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอด ก็หลายหลายครับผม อืมเดี๋ยวขอเก็บเฉพาะน้ำหวาน ตัวหอนเหลือไว้ค่อยมาลุ้นกันอีกสักรอบ โอเค พักกันครับผม เก็บเกสรก่อนแล้ว เกสรปึ้งครับผม ว่ากีสานะครับภาษาใต้ป่ะเดี๋ยว เอาไว้ก่อน น้ำเยอะมากครับผม โอเค เดี๋ยวเลยครับผม โอเคต่อไป ปาดยางก่อนนะครับผม โอ้โหหนึ่งเป็น สวย นะครับผมปาดน้ำหวานกัน ไม่ได้เอาเชือกโรยมานะครับเพราะมันต่ำนิดเดียว น้ำหวานกันนะครับพี่น้องครับ เจ็บเลยตรงนี้ สองคน อืม สองคนนะครับเพื่อน สามคนนะครับ สี่คนนะครับ ห้าคน ได้น้ำหวานห้าคนนะครับพี่น้อง ภารกิจครับผมลงครับเดี๋ยวไปอัปเดตผลงานด้านล่างนะครับผม สุดยอดครับผม แหลมๆนะครับนี่ครับผมเหลือไว้นะครับ ไว้ก็มาลุ้นกันรอบสองมาอยู่มาอยู่นะครับผมครับเพื่อนๆผู้นานนะครับ อันนี้กีตาร์มันนะครับเพื่อนๆนี่ครับนายพรานครับนายพราน เรื่องนี้กินสุดยอดครับเรื่องกินพึ่งนะครับ
นั่นเดี๋ยวร้อยนี่
ถ้าเพื่อนๆไหนกินนะเรื่องกินหนกพึ่งนี่โอ้เพื่อนติดใจเลยครับผมขนาดผมเนี่ยน้ำลายไหลเลยเห็นตึง ผมกินไม่ได้นะครับกินได้เดียวครับผมอิ่มเลยเดียว ดูเพื่อนกินนี่โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
อืม
ตอนน้ำว่านครับผม
น้ำว่าน ต้มมาวัน
ยังไม่จิ้มที่จิ้มได้แต่ซี่ถ้วยมากเลยอะ
จิ้มเลยเด้อ
ลองดูลองดู ผมว่าน้าว่านเนี่ยตัวนี้เดี๋ยว
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าต้มนะ
อืม ว่าน
มาไป
ว่า
โอเคว่านนะครับน้ำว่านว่านดี
บ้าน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 
น่าจะประมาณผมว่านี่ตกไปประมาณสี่ขวดเย็บนะครับจำขวดกึ่งเกินแน่นอนอย่างนี้
ได้ได้
สี่ขวดน่าจะติดมันก็เกือบเกือบมาเนี่ย
ตึงรังทำพื้นนี่ทำพื้นนี่เดียว
เดี๋ยวก็ได้ตุ้ง
เออ
แต่กูดังจมๆหนึ่ง
ฮะ ต้มต้มมือ
ตายจมๆเลยเนาะ
เดี๋ยวผมจิ้มให้กันละดิ
เอ๊ะจิ้มเลย
เออจ้าผมว่าพอตื่นมาเนี่ยจมจม
เนี่ยต้มต้ม
น้ำผึ้งเข้มนี่น้ำผึ้งหัวตี้เลย
เออ
เป็นน้ำผึ้งดำด้วยที่เข้ม
เออที่เค็มด้วย
เหมือนที่เด็ดหมดเลย นี่ครับเพื่อนๆจิ้มเลยแล้ว
ต้มได้หรือไม่ต้ม
อืม
ว่าที่
ไม่ต้ม
หวานอย่างนี้ เจือหวาน
อืม
ไม่จม จะกินอมอม อมจีเปลือกมัน
อืม
พอพอเราเคี่ยว เคี่ยวดังมัน
อืม
เคี่ยวก้นน้ำก็ดูว่าอมเปรี้ยวน้อยๆเดี๋ยวน้ำน้ำปรุงมันไม่จม
อืม
เดี๋ยวตีตีรังมันเลยจมๆหน่อยๆนั่นนี่ว่าปว่าเด็กน่ะพึ่งมันว่านเลยแต่ปว่าเกี่ยวตีรังมันนะ
อืม เสียงจมจม อืม หวานหวานอมเปรี้ยวนิดนึงครับอย่างนี้ อืม
นั่นว่าตีรังมันนะ
เดี๋ยวก็จะป้อนน้ำนี้โอ๊ตนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ไปตอนอีกสักรังหลาวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนางต่ำๆนะครับ ก็เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง ยูทูบ พรานไลท์นะครับ
เม็ดเลยกันแล้ว
นั่นเลยบอกคนเดียว
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป
ลงนั้น
กินได้นะน้ำตาล
นะครับเพื่อนๆได้นะครับว่างอย่างไรทักรังเหือทั้งตัวนี้
ป่านเราเป็น น้ำตาลเลย
ตึงต่ำกัน
ไม่ได้ต้มไม่ได้กิน
โรนนะครับเพื่อนๆว่างยงได้นะครับ
ป่านเราเอาเชื่อนเลยดิ
ว่าครับ
มันก็เกลือเต้า
อย่างเราเชื่อนอยู่เบนงไปจากพวกไปกันเนี่ย
นี่ครับ จากกองพึ่ง
แล้วเตี้ย
เรา
ครับ
เลือกเลยนะ
ไปไอ้นี่วะฮะ
ผมมาตีง่ายเขานะครับ
เลือกอะไรเตี้ยที่ไหน
เออ
พี่คลิปเป็นอย่างนี้ครับผมสวัสดีครับ
แต่ตัวตัวนี้กินกี่เบนละเด็ก